อ่ะโอ้พอเราเมมเยอะ
อ๋อนี่เพลงอะไรเพลงอะไร
ไม่พอเอาเข้าจริงเมมหมด
อันนี้เพลงอะไร
ขอให้เหมือน
ขอให้เหมือนเดิม นับ one two three four
ไม่ต้องรักจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานอย่างที่เคยบอกกันว่ายังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน รัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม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  ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉันไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนเดิมก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไรก็ไม่สำคัญบอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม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  ขอแค่รักเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือน ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน
อ่าไม่ต้อง
ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม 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 ขอให้เหมือนเดิม
กูก็ลืมเออ
สองรอบสามมันสามรอบอะ
กูก็ลืม
เมื่อกี้มีเสียงหลงด้วย คิดว่า ขอให้เหมือนเดิม แล้วเอ็นเครดิตช่วงนี้
End credit end credit
อะไรเครดิต
ไม่มีเครดิต
อันนี้คือเครดิตบูโร รู้จักแต่เครดิตบูโรกันนี่